การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการให้สารอาหารที่เหมาะสมสำหรับทารกตั้งแต่แรกเกิด นมแม่มีประโยชน์มากมายทั้งต่อสุขภาพของเด็กและแม่เอง มาดูกันว่าทำไมนมแม่ถึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเลี้ยงลูก นมแม่มีสารอาหารที่จำเป็นและสมดุลสำหรับการเจริญเติบโตของทารก เช่น โปรตีน น้ำตาล ไขมัน วิตามิน และแร่ธาตุ นมแม่มีแอนติบอดีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับทารก ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อและโรคต่างๆ ได้ การให้นมแม่ช่วยสร้างความผูกพันระหว่างแม่และลูก เนื่องจากมีการสัมผัสและกระชับความสัมพันธ์ทางอารมณ์ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ช่วยให้มดลูกหดตัวเร็วขึ้น และลดความเสี่ยงต่อการตกเลือดหลังคลอด การให้นมแม่สามารถลดความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่ในแม่ได้ เทคนิคการให้นมลูกโดยใช้หลัก 4 ดอ 1. ดูดเร็ว ให้ลูกได้ดูดนมแม่ภายใน 1 ชั่วโมงแรกหลังคลอด เพื่อช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำนมให้มาเร็วขึ้น 2. ดูดบ่อย ให้ลูกดูดนมแม่ทุกครั้งที่หิว ปกติจะห่างกันประมาณ 2-3 ชั่วโมง เพื่อช่วยกระตุ้นให้น้ำนมไหลอย่างต่อเนื่อง 3. ดูดถูกวิธี อุ้มลูกให้ศีรษะและลำตัวของลูกอยู่แนวเดียวกัน และให้หัวนมกับลานนมอยู่ตรงกับปากของลูก เมื่อลูกอ้าปากกว้าง ให้สอดหัวนมเข้าไปลึกที่สุดจนริมฝีปากลูกอมจนมิดลานนม โดยให้คางลูกแนบชิดกับเต้านม สังเกตว่าขากรรไกรและใบหูของลูกจะขยับตามจังหวะการดูด และจะได้ยินเสียงกลืนนมเป็นระยะ 4. ดูดเกลี้ยงเต้า การให้นมแม่แต่ละครั้งต้องนานพอให้ลูกดูดนมให้เกลี้ยงเต้า เพราะน้ำนมในส่วนหลังจะมีไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อสมองและร่างกาย ช่วยให้ลูกอิ่มนานไม่หิวบ่อย วิธีสังเกตนมเกลี้ยงเต้าคือ เต้านิ่มทั้งสองข้าง ไม่เจ็บเต้า บีบนมออกเป็นหยด ไม่พุ่ง ถ้าในการให้นมลูก 1. ถ้าลูกนอนขวางบนตัก ให้คุณแม่นั่งสบายๆ และอุ้มลูกน้อยให้อยู่ในระดับหน้าอก ใช้แขนข้างเดียวกับเต้านมที่ต้องการให้นม ประคองหัวลูกเอาไว้ 2. ถ้าลูกนอนขวางบนตักประยุกต์ ท่านี้คล้ายกับท่าลูกนอนขวางบนตัก แต่เปลี่ยนเป็นใช้แขนข้างตรงข้ามกับเต้านมประคองหัวลูกแทน เพื่อให้สามารถประคองหัวลูกได้มั่นคงขึ้น 3. ท่าฟุตบอล ให้คุณแม่อุ้มลูกในลักษณะเดียวกับการถือบอล โดยวางลูกไว้ด้านข้างลำตัวของคุณแม่ และใช้แขนข้างเดียวกันกับเต้านมประคองหัวลูก 4. ท่านอนตะแคง แม่ลูกนอนตะแคงเข้าหากัน ปากลูกอยู่ตรงหัวนมแม่ ใช้แขนข้างหนึ่งประคองตัวลูกให้ชิดแม่ หรือใช้หมอนหนุนหลังลูกแทนก็ได้ และเพื่อให้ลูกน้อยได้กินนมแม่ได้อย่างเพียงพอและต่อเนื่อง คุณแม่ที่ต้องไปทำงานหรือมีเหตุจำเป็น คุณแม่เต้านมคัดสามารถบีบเก็บน้ำนมได้ โดยการบีบน้ำนมด้วยมือ และการปั๊มนมด้วยเครื่องปั๊มนม ควรปั๊มนมทุก 3-4 ชั่วโมง และเว้นในช่วงกลางคืน เพื่อไม่ให้แม่อดนอน ยกเว้นเต้านมคัดถ้าไม่ปั๊ม การปั๊มนมแต่ละครั้งใช้เวลา 15-30 นาที จนน้ำนมเกลี้ยงเต้า น้ำนมที่ปั๊มออกมาได้ สามารถเก็บในกระติกหรือตู้แช่ได้ตามตัวอย่างนี้ การนำนมแช่เย็นมาใช้ นมที่เก็บในช่องแช่เย็นธรรมดา เมื่อจะใช้ให้นำมาวางนอกตู้เย็นให้หายเย็นก่อน หากรีบให้แช่ในน้ำอุ่น ห้ามต้มหรือเข้าไมโครเวฟ เพราะจะเสียภูมิต้านทานในนมแม่ไป ส่วนนมแช่แข็งให้ย้ายมาอยู่ตู้ธรรมดา1คืน พอละลายแล้วนำไปอุ่นใช้ได้ปกติ และนมที่อุ่นแล้ว ห้ามนำไปแช่เย็นเพื่อเก็บไว้ใช้ใหม่ หากกินไม่หมดต้องทิ้งไป จะรู้ได้อย่างไรว่าลูกได้นมแม่เพียงพอ วิธีสังเกตคือ ขณะที่ลูกกำลังดูดนมข้างหนึ่ง เต้านมอีกข้างก็มีน้ำนมไหลด้วย ได้ยินเสียงลูกกลืนน้ำนม เต้านมคัดตึงก่อนให้นม จะนิ่มลงหลังให้นม ลูกปัสสาวะชุ่มผ้า6ครั้งขึ้นไป และถ่ายอุจจาระ 4-8 ครั้งใน 24 ชั่วโมง ลูกสงบสบาย นอนหลับได้ไม่ร้องหิวระหว่างมื้อ น้ำหนักลูกขึ้นตามปกติ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ อาจมีความท้าทาย แต่ด้วยการหาความรู้และการสนับสนุนที่เหมาะสม คุณแม่สามารถก้าวผ่านปัญหา และมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกน้อยได้ เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตใหม่ของลูกน้อย เป็นการให้ความรักและการดูแลที่ไม่มีอะไรจะเทียบเท่าได้